รีวิวการไปดูคอนCOLDPLAY 2024 นะคะ แต่ก่อนจะไปคอนเราไปทำกิจกรรมอะไรกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันค่ะทุกคน เราเดินทางจากพัทยาไปกรุงเทพจอดรถที่ตลาดเสรีมาร์เก็ตคิดชั่วโมงละ 20 บาทค่ะ แล้วก็ไปกินอาหารที่เผ็ดเผ็ดหลาย สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ร้านเผ็ดเผ็ดหลายนะคะสายลมหนึ่งนี่แขกรับเชิญเป็นพี่ปาและเจมส์นะคะ วันนี้เราจะมาทำอะไรกันคะ ไปดูคอนเสิร์ตกันค่ะทุกคน รอติดตามนะคะ
เผ็ดเผ็ดหลาย ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในร้านเผ็ดเผ็ดหลายแล้วค่ะซึ่งเรามาถึงร้านประมาณกี่โมงนะ ประมาณบ่ายโมง ใช่เรารอคิวไม่นานเลย คิวประมาณ5คิวค่ะ ใช่5คิวก็ประมาณ10ถึง15นาที ตอนแรกเขาบอกไว้ว่า 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงนะคะ แต่จริงๆรอไม่นานทุกคนถ้าใครอยากลองมาทานก็ลองมาก่อนเนาะ อยู่ตรงไหนคะ อยู่ที่ BTS อารีนะคะ แล้วก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์มา แต่ของเราอ่ะให้แท็กซี่มาส่งนะคะ อยู่ซอยสายลม1ค่ะ เผ็ดเผ็ดหลายซอยสายลม1 เดี๋ยวกินแตก เรามาดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามารีวิวอาหารกัน
นี่คือเมนูทั้งหมดที่พวกเราสั่งมาในวันนี้นะคะ หน้าตาน่าทานทุกเมนูเลยค่ะ แล้วก็อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ รีวิวนะคะ จานแรกคือตำมะพร้าวอ่อนข้าวโพดนะคะ มะพร้าวคืออ่อนมากนุ่ม แล้วก็หวานกำลังดีค่ะ ทานคู่กับข้าวโพดปลากรอบกุ้งแห้งนะคะ คืออร่อยลงตัวสุดๆ ยำไวๆหมูกรอบไข่แดงเค็มเราเลือกเป็นซอสน้ำปลานะคะ มีให้เลือกน้ำปลากับปลาร้านะทุกคน น้ำปลาคือหอมมาก หมูกรอบคือชิ้นหนาแล้วก็กรอบ เส้นมาม่าก็ลวกมาแบบหนึบๆกำลังดีนะคะ แล้วก็มีไข่แดงเค็ม มีเม็ดมะม่วงหิมพานต์อร่อยสุดๆ ข้าวเหนียวนะคะ มีข้าวเหนียวขาวไรซ์เบอร์รี่ เราเลือกเป็นไรซ์เบอร์รี่นะคะ อร่อยดีค่ะทุกคน ลาบหมูเหนืออีสานก็อร่อย ผสมผสานความเป็นเหนือและอีสานได้อย่างลงตัว เครื่องเขาก็ให้มาแน่นๆ กลิ่นหอมดีเลยค่ะ บีบมะนาวลงไปเล็กน้อยนะคะ ทุกคนและคนให้เข้ากันนะคะ ทานกับข้าวเหนียวก็คือฟิน ต้มแซ่บกระดูกหมูใส่ไข่ก็คือแปลกใหม่ไม่เหมือนที่ไหนอร่อยมากๆเช่นกัน จริงๆนะคะ เราชอบร้านนี้มากๆ เป็นร้านที่ลองทานครั้งแรก แล้วก็ยกให้เป็นร้านอาหารอีสานในดวงใจอีกหนึ่งร้านเลยค่ะ เขามีโซนคาเฟ่เปิดใหม่อยู่ชั้น 2 ทุกคนมานั่งอ่านหนังสือทำงานกันได้นะคะ
ทานเสร็จแล้วนะคะ อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ ชอบร้านชอบเมนูไหนที่สุดคะพี่กวางโอเคต้มแซ่บโอเคอ่ะลาบ
ลาบ
ลาบเหนืออีสานอะไรอ่ะ
เอาระวังรถก่อนครับ
ใครชอบทานอาหารอีสานรสแซ่บแบบเราแนะนำเผ็ดๆเลยค่ะ เขามีหลายสาขาด้วยนะ แต่ละสาขาก็มีเมนูไม่เหมือนกัน แนะนำว่าต้องไปลองทุกสาขาเลย หลังจากทานข้าวเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะไปปากคลองตลาดกันค่ะทุกคน เพราะเราจะไปงาน Bangkok Design Week 2024 ค่ะ ที่ปากคลองตลาดนะคะ เราแวะร้านแรกคือ Flower in the Mist นะคะ มีดอกไม้ให้จัดด้วยนะทุกคนเป็นช่อๆ แต่เสียดายที่เราไปกระดาษหมดนะคะ แล้วก็กิจกรรมบางอย่างเนี่ยก็ทำไปเมื่อวีคที่แล้วแล้วนะคะ ดอกไม้ทุกอย่างก็ยังสวย ต่อมาเราไปร้าน Farm to Table นะคะน็อตไปสาขา Organic Cafe นะคะ มีไอศครีมต้อนรับช่วง Bangkok Design Week ด้วยนะคะ ทั้งเก๊กฮวยมารีแล้วก็มะม่วงเสาวรสค่ะ แต่ว่ารสที่ได้ทานเนี่ยเราเลือกเป็นเก๊กฮวยนะคะ เหมือนผสมนมมาทุกคน แล้วมีดอกไม้เล็กๆ น่ารักเป็นกิมมิคเพื่อเราทานเป็นมะลินะคะ อร่อยทั้งสองรสเลยแนะนำมากๆเลยค่ะ ทางร้านจะมีกิจกรรมแบบนี้ตลอดนะทุกคนสามารถติดตามที่เพจของทางร้านได้เลยค่ะ Farm to Table นะคะ อันนี้ก็ถ่ายรูปกับไอศครีมกันซะหน่อย ตอนนี้นะคะพี่กวางบอกว่าเจมส์หน้าเหมือนโจอี้ภูวสิทธิ์ทุกคนว่าเหมือนไหม คอมเมนต์กันมาได้นะ
มัน
ตอนนี้เรากำลังเดินไปราชมังนะคะทุกคน เดินจากตลาดเสรีมาร์เก็ตนะคะ เป็นระยะทางเท่าไหร่ ก็คือเราเดินชิวๆแบบ tourist นะคะทุกคน ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ ไม่เหนื่อยใช่ไหมคะ
เหนื่อยแต่ต้องไปค่ะ
หลังจากที่เราเดินมานะคะ ทุกคนจากเดินมาเราถึงร้านชื่อว่า
Espresso and Me
ใช่ค่ะ แล้ววันนี้เราทานอะไรกันคะทุกคน
อิตาเลียนโซดาที่ภูฮาวาย
ค่ะ แล้วก็ของเจมส์ค่ะ
มันฉ่ำครับ
ของเราเป็นพีชโซดานะคะ
พีชโซดา
ชนเลยค่ะทุกคน ชน
และสดชื่นแจ่มใสเดี๋ยว
ใช่ค่ะ ทุกคนคะระหว่างทางเนี่ยเราสามารถทำกิจกรรมได้หลายอย่างนะคะ
ไหว
ทั้งทำเล็บเจลนะคะ แล้วก็ แวะนวดนะคะ
นวด
หรือว่าจะแวะทานอาหารก็มีนะคะ
ใช่ค่ะ
หรือจะเป็นคาเฟ่ก็ได้
ใช่
เต็มตรงเต็มซอยเลย
ค่ะ
เดินมาในซอยไหม
คือซอยนี้มีกิจกรรมเยอะมาก
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าเห็นวินเยอะๆนี่เขาไม่ได้จะมาต่อยกัน
ใช่
เหมือนโฟคิงก็ได้ฝั่งนั้นก็
เหมือนโฟคิง
พี่
แต่เขาแบบว่ามาช่วยรับส่ง
พี่วินนะคะคิดราคากันเอง
ผู้โดยสารนะคะ
50 บาทนะคะไปราชมัง
50บาท ใช่ค่ะ
และนี่คือเครื่องดื่มที่เราสั่งนะคะ ทุกคนถ้าเป็นพวกอิตาเลียนโซดาจะราคา 95 บาทนะคะ ทุกคนถ่ายรูปเล็กน้อยเดี๋ยวไปทานติ่มซำกันต่อค่ะ เพราะว่าเพื่อนอยากทานนะคะ เดินเดินย้อนกลับมาเล็กน้อยนะคะ ที่ร้านชุนติ่มซำนะคะ นี่ถ่ายรูปพี่กวางกับเจมส์นะคะ เรากำลังเลือกเมนูติ่มซำกันอยู่ ถ้ารีวิวใน Google Map ได้รับฟรีปอเปี๊ยะทอดไส้เผือกทุกคน อันนี้อร่อยทุกคนแนะนำว่าอย่าลืมรีวิวนะ อันนี้เป็นเมนูที่เราสั่งกันไปนะคะ ทุกคนน็อตส่วนตัวน็อตชอบปอเปี๊ยะไส้กุ้งทอดมากทุกคนเดี๋ยวเราจะขึ้นชื่อแล้วก็ราคาไว้ให้นะคะ ต่อไปนะทุกคนถึงแล้ว Coldplay Bangkok นะคะ เดินถึงราชมังคลากีฬาสถานแล้วทุกคนค่อนข้างไกลนิดนึงค่ะ แต่ก็เดินเพลินๆได้อยู่นะทุกคน อันนี้นะคะถ่ายรูปกับ backdrop นะคะ ตอนนี้เรามาถึงในงานแล้วค่ะกำลังจะรอเข้าไปนะคะ คนเยอะมากทุกคน บรรยากาศ Coldplay Music of the Sphere World Tour 2024
ไปดิ
ไปดิ อันนี้กำลังรอโคเพขึ้นแสดงนะคะ ทุกคนถ่ายรูปสักเล็กน้อยนะคะ บรรยากาศเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะทุกคน
Come.